เอ่อตอนนี้เขายังเป็นรัฐมนตรีไหมหรือว่าเป็นอดีตไปแล้ว
อดีต
ถ้าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญก็เตรียมพร้อมเกิดสงครามกลางเมืองในภายหน้าได้เลย วันที่สามสิบจึงเป็นวันชี้วัด ว่านะฮะจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหลักทั้งหมดมันผิดตั้งแต่ต้นไงพอมาเดินหลักผิดมันก็กลับมาที่เนี่ยกลับมาที่เดิมผลเหมือนเดิม ดีคนเขียนรัฐธรรมนูญเขารู้ว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้จะกลับมาอีก จึงเขียนรัฐธรรมนูญไว้ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นในภายหน้าอย่างไรก็ตาม จับตามองให้ดีฮะ เรื่องของทุน จีนไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแต่สาระสำคัญคือรัฐบาลกำลังเมาหมัดและยังไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเกี่ยวข้องกับเรื่องทุนจีนที่มีธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะถูกกล่าวหาและเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เกี่ยวข้องกับสันทนะนะฮะเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊ก ไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะคราวนี้เขาก็มีการเคลื่อนตัวแต่ยังคงเดินหลักเหมือนเดิม
เอ่อตอนนี้เขายังเป็นรัฐมนตรีไหมหรือว่าเป็นอดีตไปแล้ว
อดีต
อดีตใช่ไหมคะ อดีต อันนี้คือที่เคยอยู่พรรคพลังประชารัฐด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้อง คือคือจริงๆเนี่ย คุณอยากให้ผมพูด ถูกไหมครับณ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มีการที่มาเคลียร์ผมมีการโทรมาหาผมมีการบีบผมนะครับมีการใช้วิธีมาเฟียผมทุกรูปแบบแต่ผมยืนยันว่าผมไม่กลัว สิ่งใดที่ผมพูดไปแล้วผมรับผิดชอบคำพูดผม ผมยืนยันผมรับผมคำรับผิดชอบคำพูดผมทุกๆคำ ดังนั้นวันนี้ วิบากกรรมผมอะสัมภเวสีผมไม่เคยกลัวผมจะรอมันแล้วผมจะถามมันว่าใช่มึงไหมในนี้
ป๋าครับพูดหน่อยครับป๋า การบกหรือว่าภรรยาที่เป็นผู้กำกับของตู้ห่าวเนี่ยเข้าไปมีส่วนลักษณะเกี่ยวข้องคดีดังกล่าวเนี่ยตรงนี้ได้กำชับ
เดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องรายละเอียดที่ท่านรองสุรเชษฐ์จะรู้ดีนะแต่ว่าเรื่องนี้เราผมได้ ออกคำสั่งไปแล้วแต่งตั้งให้ผู้บัญชาการนครบาลนะเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนนะ
ครับ
เพื่อจะให้เกิดความรอบคอบแล้วก็ เรื่องนี้ พยานหลักฐานถึงใครก็ว่าต้องว่าไปตามนั้นนะครับตามพยานหลักฐานนะครับตอนนี้พยานหลักฐานถึงตู้ห่าวเราก็ดำเนินคดีนะครับขออนุมัติหมายจับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานถึงใครอีกก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับ
แต่ภาพลักษณ์กรมตำรวจมันรู้สึกว่าจะมันจะเสียหายเนื่องจากมันมีตำรวจไม่ว่าจะเป็นตมอีกสี่ห้านายไม่ว่าจะเป็นที่หลายๆหน่วยเนี่ย
คือคืออยู่ที่มุมมองนะมุมมองตอนนี้เราตั้งใจจะทำให้ตรงไปตรงมาครับใครผิดเราก็ว่าไปตามผิดนะครับก็ถือว่าถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าเรากำลังกวาดบ้านนะครับ ทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นนะครับก็อยากให้มีมุมมองนี้ก็แล้วกันนะครับว่า ตอนนี้การทำงานเนี่ยก็ทำด้วยความตรงไปตรงมาพยานหลักฐานใครก็ว่าไปตามนั้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ท่านโฆษกแถลงนะครับผมมีครับครับ
ผบคะในฐานะที่ผบเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือแต่นายตำรวจยศใหญ่สองคนเนี่ยได้ติดต่อเข้ามาหรือมีการเปิดใจพูดคุยอะไร เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับทางผบหรือระดับ
ยังครับผมผมเอ่อ
ไหนไหมคะ
ตำรวจยศใหญ่สองคนคือคือใคร
อ่าอ่าพันรองผู้การนะคะ
พันรองผู้การ กับผู้กำกับฮะ
บอก
คือผู้กำกับเนี่ยเราต้องเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะว่าเขาจะส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะต้องดูไปตามพยานหลักฐานตามรายละเอียดในในคดีต่อไปนะยังไม่อยากไปก้าวล่วงนะครับ
แต่ส่วนรองผู้การนี่แหละฮะที่มีการปล่อยรถไปเนี่ยตรงนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นการปล่อยรถโดยมิชอบหรือว่าปล่อยรถปล่อยรถออกไปได้ยังไงฮะท่าน
ทำมัน เอ่อแลกแลกเปลี่ยนกับเงินสองล้านจริงไหมหรืออะไรยังไงอันนี้ค่ะ
เรียกเงินกับแปดล้านหรือเปล่าฮะท่าน
อันนี้เดี๋ยวให้เป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดมันมีอยู่แล้วเดี๋ยวให้ท่านรองสุรเชษฐ์ซึ่งเขากำกับดูแลเรื่องนี้ชี้แจงดีกว่านะครับจะได้ตรงประเด็นมากกว่านะครับแต่ว่าเรื่องนี้
คันละสองล้าน
ได้มีคำสั่งให้ผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนโดยมีท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยกำกับดูแลนะครับเรื่องนี้นะครับ
มันมีมูลไหมท่าน
เรื่องคดีภาพรวมทั้งหมด
มันมีมูลไหมฮะกับการที่เรียกรับเงินแปดล้านเนี่ยท่าน
ถ้าไม่มีมูลเราก็ดำเนินคดีไม่ได้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับถ้ามีหมาย มีการแจ้งข้อหาต่างๆมันก็แสดงว่าต้องมีมูลอยู่นะครับ เอางี้แล้วกันนะครับ
มาก
ส่วนเรื่องของเมื่อวาน เรื่องเป็นกลางไม่เป็นกลางเนี่ยผมว่าเป็นครั้งแรกในรอบสี่ปีที่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับปกติเราก็ต้องยึดความถูกต้องเป็นธรรมนะผมไม่ไม่ไปเฉยๆหรือทำให้มันเสียกระบวนการเพราะเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของ คนของรัฐบาลด้วยนะที่แปล เพิ่มมาตราเก้าทับหนึ่งไม่ใช่ฝ่ายค้านอย่างเดียวแปลคุณสาธิตก็เป็นคนของรัฐบาลเพราะนั้น มันไม่ใช่เรื่องว่าเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแล้วเราเราก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ครับไม่ทำให้อะไรให้เสียหายขึ้นมาก็มันจะเป็นมาตรฐานต่อไปในวันข้างหน้าแต่ความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้ในบางครั้งซึ่งในอดีตก็มีครับความผิดพลาดเกิดขึ้นก็แก้ไขไป ส่วนเรื่องการนับคะแนนใหม่เนื่องจากฝ่ายนั้นไปฝ่ายนั้นนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องอย่างนั้นต้องยึดระเบียบว่าต้องมีการลงมติว่าอย่างไรแล้วเสียงต้องห่างกันเท่าไหร่แต่กรณีนี้เมื่อวานคนละเรื่องกันนะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดในการลงมติ ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรต่อ บ้านเมืองส่วนรวมนะครับไม่ครับ
ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลอะไรใช่ไหมคะเพราะว่ามีการกล่าวหาท่านหาว่าท่านเข้าข้างรัฐบาลนะคะ
ก็ เรื่องอย่างนี้เวลาไม่ตรงเขาก็ต้องไม่เป็นกลาง
ค่ะ
ผมก็ได้ยินอย่างนี้บางคนก็ไปร้องกรรมการปปชกรรมการปปชก็มีความเห็นว่าท่านทำ ไม่ผิดไม่ไม่ไม่ได้ผิดตามที่กล่าวหาเป็นต้นนะมี
ในเชิงปรากฏการณ์ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็บุกไปที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับโวยวายท้า สันทนะมาเลยมาเลยมาเลยกับไปร้อง พลเอกเสรีเตมียเวทให้สอบสวนที่มาของทรัพย์สินของสันทนะ ต่อมา นายทุนจีนก็ถูกทำการเขาเรียกมอบตัวในคดีถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเขาก็ให้การปฏิเสธ นะครับพอให้การปฏิเสธเสร็จสิ่งที่ตามมาก็ไปส่งตัวฝากขัง ตู้เห่านะก็ไปถูกทำฝากขังที่ศาลปรากฏว่าศาลไม่ให้การประกันตัว เกรงว่าเกรงว่าจะทำการหลบหนีพอเกรงว่าจะทำการหลบหนีเนี่ยก็เลยไม่ให้มีการประกันตัว นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ นะฮะถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์กับเรื่องของการกวาดล้างของตำรวจตำรวจก็บอกยังไม่สาวถึงธรรมนัสนะบิ๊กโจ๊กก็บอกยังไม่สาวไม่สาวถึงธรรมนัสไม่มีคดีที่อดีตถึงรัฐมนตรี ชูวิทย์ก็อ้างว่านะตู้ห่าวเนี่ยเคยไปให้ นาฬิกามูลค่าสิบล้านกับคนที่มีปัญหาเรื่องนาฬิกามาก่อนแล้วก็มอบเงินพลังประชารัฐไปอีก สามล้านชูวิทย์ก็กล่าวแบบนั้นพยายามจะโยนไปหาที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับพอตู้ห่าวเข้าทำการมอบตัวชูวิทย์ก็ไปไหนไหนตู้ห่าวไปไหนนะฮะในขณะที่สันทนะ ก็บอกว่าตู้ห่าวตู้ห่าวอะไรตะโกนก็เป็นสองตัวละครสองฝ่ายที่เล่นในเกมนะบิ๊กโจ๊กก็ยืนยันว่ายังไม่มีการสาว ไปยังธรรมนัสพรหมเผ่าแต่ประเด็นที่น่าสนใจ คนของธรรมนัสกำลังแตกหลังจากพรรคเศรษฐกิจไทย ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันคืออะไรกำลังบีบ <laughs> ผมเคยเรียนมาตลอดนะหลักเหมือนเดิม คือบีบธรรมนัส บีบธรรมนัสกลับพลังประชารัฐไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเรื่องนี้ไปถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบพลเอกประวิตรก็ไม่ตอบ นะครับเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นเกมบีบ ให้ธรรมนัสกวนธรรมนัสทั้งหมดซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่า คนนำคนที่ประสานงานนำกวนอย่างไผ่ก็บอกอ้าวพร้อมจะกลับพลังประชารัฐจะไปกันทั้งหมดละไม่อยู่กับธรรมนัสละซึ่งมีรายงานว่าตอนแรกออกไปยี่สิบคนนะ จากพลังประชารัฐไปอยู่ที่ ภูมิใจไทยสองคน กลับ มาที่ ไปพรรคเศรษฐกิจไทยสิบแปดคน ตอนนี้ก็มีรายงานล่าสุดว่าอยู่กับธรรมนัสแค่สามคนที่เหลือจะกลับ มาที่พลังประชารัฐหมดสภาผู้แทนราษฎรก็ล่มแล้วล่มอีกนะ เพราะตอนนี้ที่ผ่านมาเมื่อวานนะเสียงไม่พอนะก็สภาก็ล่มคุณชวนก็ออกมาเคลื่อนไหวมีจิตสำนึกนู่นนี่นั่นคุณชวนถูกถามว่า ทำไมพรรคพลังพรรคประชาธิปัตย์เลือดไหลไม่หยุดมันเกิดอะไรขึ้นคุณชวนก็ไม่ตอบ นะนั่นสะท้อนให้เห็นอะไรสะท้อนให้เห็นท่าทีของรัฐบาลว่ามันกำลังแย่ละ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนในเชิงการสังเคราะห์ไว้จำได้ไหมฮะ เกมเรื่องของธรรมนัสเนี่ยมันไม่ควรตั้งแต่แรกที่ให้ธรรมนัสย้ายออกไปตั้งพรรค ไม่ควรจะทำเลย นะแต่ถ้าย้ายไปแล้วเนี่ย มันต้องกลับมาเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่ต้องแม่นยำในยุทธศาสตร์นะครับถ้าไม่แม่นยำ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นและวางจังหวะการเมืองไว้ไม่ดีแทนที่ว่า ผ่านสามสิบสิงหาศาลตัดสินแล้วจะปรับครม.ก็ไม่ยอมปรับพอไม่ยอมปรับธรรมนัสก็เลย ทีมธรรมนัสก็เลยหนีจะไปหาทักษิณ ทักษิณรู้ทันก็เลยไม่รับพอไม่รับเสร็จสิ่งที่ตามมาคือ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ พอลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่สิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็เกิดเกมไล่ล่า ในทุนที่เกี่ยวข้องเรารู้จัก ก็ไล่ล่าบีบเกมให้กลับมานะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสาระสำคัญไหมสิ่งสานี้เหล่านี้ไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแต่ผมบอกไงไปเมื่อไหร่ นะบางคนว่าไม่สำคัญหรอกธรรมนัสไม่สำคัญได้ไงคะแนนรัฐบาลมันปิ่มน้ำสิบแปดเสียงไม่ใช่แปดเสียงสิบแปดเสียง นะฮะ มันทำให้รัฐบาล สั่นคลอน เอาละมันมีเวลาไม่มากอ่ะสี่เดือนสามเดือนจะครบวาระเกมยังไม่จบ เกมที่เดินตอนนี้เรื่องของไอ้ตู้ห่าวเรื่องของธรรมนัสไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คืออะไร ต้องเคลียร์ฐานพีระมิดให้จบ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต้องเคลียร์ให้จบ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่มาดูสายฟงสายไฟ ในกรุงเทพมหานครกระชับอำนาจในกรุงเทพมหานครในภาคเหนือไอ้ขออภัยฮะในจังหวัดเชียงใหม่ กระชับอำนาจในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่และก็จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องสายลงดิน นะครับมาพบกับนักการเมืองและนักการเมือง นะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ก็ต้องมาพบ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา นะครับก็เอาเรื่องของไฟฟ้าลงดินนะมาพูดคุยมาเจรจากระชับอำนาจ ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ ท้องถิ่น รัฐบาล ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลย ถ้าจะไปการเลือกตั้งข้างหน้า ต้องเคลียร์ท้องถิ่นให้จบ ถ้าเคลียร์ท้องถิ่นไม่จบ ไปการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ได้แพ้แน่นอน บางคนถามอีกนะเดี๋ยวเขามาว่ากันนะไปยังไงทิศทางไหนจะล้มพลเอกประยุทธ์ยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปนี้ล้มยังไงพลเอกประยุทธ์ล้มไม่ยากหรอก ถ้าเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ทางการเมือง นะครับแต่ที่แน่ๆสิ่งที่จะต้องทำคือท้องถิ่นนะ เจ็ดพันห้าร้อย แห่ง ซึ่งเรียนตรงๆพลเอกอนุพงศ์เอาไม่อยู่หรอก มันต้องใช้หลักกลยุทธ์นักเลงนำการทหาร มาเสียเวลากับการไล่จับทุนจีนมาเสียเวลากับการบีบธรรมนัส มันก็เป็นการซื้อเวลาได้เพียงชั่วคราวแต่หัวใจสำคัญ มันอยู่ที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เจ็ดพันห้าร้อย แห่ง ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้าถึงหก เดือนในการทำแต่ตอนนี้ถ้าดูตาม timing เวลามันเหลือน้อยมาก timing ที่รออยู่คือ รอคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ วันที่อะไหรสามสิบพฤศจิกายน นะถ้าออกมา ขัดต่อรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งก็เกิดไม่ได้ต้องใช้เวลาอีกนาน แต่ถ้าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญก็เตรียมพร้อมเกิดสงครามกลางเมืองในภายหน้าได้เลย วันที่สามสิบจึงเป็นวันชี้วัด ว่านะฮะจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหลักทั้งหมดมันผิดตั้งแต่ต้นไงพอมาเดินหลักผิดมันก็กลับมาที่เนี่ยกลับมาที่เดิมผลเหมือนเดิม ดีคนเขียนรัฐธรรมนูญเขารู้ว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้จะกลับมาอีก จึงเขียนรัฐธรรมนูญไว้ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นในภายหน้าอย่างไรก็ตาม จับตามองให้ดีฮะ เรื่องของทุน จีนไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแต่สาระสำคัญคือรัฐบาลกำลังเมาหมัดและยัง ไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทองที่แหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เนือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย